สบายเลยดิเรานะ เราจะจับ จับน้องได้ไหมอุ้ยชิบหาย ศูนย์จุดหนึ่ง เฮ้ยปลาตอน ศูนย์จุดหนึ่ง ได้เหรอสอง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปได้เวลาลุยแล้วครับเราจะไปลุยกันกลางดึกเอ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ยเอาเอามาเลงเราด้วยครับเพื่อนๆ ตายละมันต้องจัดนะครับแบบนี้ แบบนี้ก็ต้องจัดดิครับมามาอยู่ด้วยกันไหมล่ะไอ้หนูเวลสิบเอ็ดเหรอครับมันมันตีโคตรแรงเลยเพื่อนๆตีแรงเกินโอ้โหเดี๋ยวนะ มามันต้องได้สักตัวครับผม <laughs> มันต้องได้สักตัวครับมาเลยจัดไปเพื่อนหมาป่ากลับมานี่ก่อนตายแล้ว เรียบร้อย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสี่ สามสี่แล้วครับ ได้ไหม หกสิบห้ามา เรียบร้อยวู้เยี่ยมเลยไปเอาอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆเราต้องตลบตลบหลังมันครับแน่สิบสองเปอร์เซ็นต์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยไหมไม่ได้ว่ะ สองเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย สองเปอร์เซ็นต์ เสือกติดเป็นไงล่ะสิบสองไม่มาไม่มาไม่มาก็ซ้ำดิครับซ้ำดิครับรออะไรล่ะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาไหมสี่สิบไม่มาอีกซ้ำไปอีกครับเอาว้าวครับ <laughs> ซ้ำไปอีกรอบครับเป็นไงล่ะอาวุธไม่ต้องครับมีแต่โปเกมอนก็พอเออเรียบร้อยมาหมาป่าสู้เขาลูกหมาป่าอืมแตกแตกไหมแตกไหมแตกดิรออะไรล่ะเอ้ย เอ้ย มามามาอยู่ด้วยกันไอ้หนูมาอยู่ด้วยกันเป็นแก๊งเดียวกันไม่ชอบเลยฮึเอาไงเอาไงจะสู้เหรอครับสู้ไม่ได้หรอกบอกเลยเรามันหมาหมู่ ไอ้เดี๋ยวนะโดนเหรอเวรกรรมเลือดเหลือนิดเดียวเอาโยนว่าวเย่แล้วเช้าแล้วสู้ยันเช้าเลยสามสิบหก สู้ยันว่างครับสู้ยันว่างมาสิจะมาอยู่ด้วยกันปะล่ะสามสิบ สามสิบ หกสิบไม่ยอมมาสักทีอะไรกันเนี่ยฮึมาได้แล้วมาได้แล้วมาได้แล้วมันเปลืองมันเปลืองสามสิบไม่ยอม มาไหม ไม่มาอยู่ดีตาย มากลับมาบ้านก่อนมาสร้างอานก่อนครับเราจะได้ขี่หมากันเพื่อนๆเมื่อกี้จะจับแล้วนะแต่เสือกจับไม่ได้ไง <laughs> ปั้มกันตั้งนานสรุปโดนฆ่าซะงั้นโอ้เวรกรรมขอบคุณครับน้องเป็ด ไปเดี๋ยวเราไปขี่หมากันเพื่อนๆ อ่ามามานี่ลูกมาไม่ขี่หน่อยอยากดูซิว่ามันจะเท่ขนาดไหนเอ้าแป๊บนึงกดผิด <laughs> มานี่เออเรียบร้อยหูมีหมาขี่แล้วครับได้เวลาประจนภัยครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปสำรวจโลกกว้างกันดีกว่าครับวันนี้ผมจะไปจัดการเก็บมอนกันดีกว่าไป ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรให้เราแบบ ให้เราตีเลยอ่ะน้องแมวเหรอสวัสดีครับน้องแมวไม่ต้องกลัวลูกไม่ได้ทำร้ายเฮ้ยบอสว่ะ เฮ้ยบอสบอสบอสลองป่ะ ลองปาบอลใส่ดู <laughs> นี่มีบอลวางอยู่ตรงนี้พอดีเก็บเลยครับมา มาอยู่กับเราไหมล่ะฮึนี่หน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ
Wow.
น่าจะเป็นธาตุไฟฟ้าชัวร์ๆเพราะว่ารูปร่างแบบนี้นะมอสซาด้าลักซ์ มาดูดิจะรักไม่รักล่ะมารักกันหน่อย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ป้าบติดว่ะเฮ้ย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ติดว่ะเอาเร็ว เอาแล้วหลุดดิ <laughs> หลุดดิรออะไรล่ะหนีดิครับหนีดิครับจะอยู่ทำไมล่ะครับ ไปลองซ้ำไหมเพื่อนๆมันต้องซ้ำว่ะแบบเนี้ยไม่แน่ครับเราอาจจะติดก็ได้แต่ก่อนอื่นเลยเก็บหีบก่อน มันมีหีบสีม่วงครับเพื่อนๆอยู่ด้านบนไปค่อยๆปีนขึ้นไป อ๋อมาหรือเปล่าอยู่ดีโผล่มาไม่เอานะ <laughs> มันคงจะลืมเราแล้วล่ะครับเมื่อกี้ เราวิ่งไปเกินระยะแล้วครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าน้องหมามา let's go ไหนวะโอ้นั่นไงเดินเข้าป่าแล้วครับงอนครับหาเราไม่เจอครับ <laughs> หงุดหงิดพี่มาหาแล้วลูกไม่ต้องไปวิ่งหาให้เหนื่อยนะมาไปอยู่ด้วยกันดีกว่าพร้อมเฮ้ยหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ว่ะติดว่ะ เอาไงล่ะ ไม่มาไงล่ะ <laughs> ไปแล้วกูยอมแล้ว <laughs> ลาก่อนลูกมันทำอะไรวะโอ้โหมันยิงไฟฟ้า เจโดโคเทฟ้าผ่าสามดอกไปละเด้อ ลาก่อนไซโยนาระครับผม <laughs> จับยากเกินแต่ละตัวประเด็นนะ แม่เราก็อยากได้ตัวเทพๆกับเขาบ้างนะเอาจริง ไปกลับบ้านกันดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันแล้วก็ไปลุยใหม่ กลับบ้านกันเอ่อบ้านเราบ้านอันแสนสุข let's go กลับมาแล้วเด็กๆเป็นไงกันบ้าง เอาแอบอู้งานหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ตอนนี้เราอัพเทคโนโลยีได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ขี่กวางงั้นเอาขี่กวางด้วย นะแล้วก็ เอ้ย pickaxe ไง นะไอ้นี่ที่ทำยานี่นาโอ้เยี่ยมเลยทำยาได้แล้วครับแล้วก็อันนี้ต้นไม้เอาดิต้นไม้ประดับแล้วก็มี pickaxe ด้วย เอางั้นผมเอา pickaxe กับ ต้นไม้ประดับ โอเคเรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปแต่งบ้านกันดีกว่าเพื่อนๆเรามีต้นไม้แล้วมอนสเตอร่าใช่ป่ะตะเกียผมเห็นอยู่นะวิบ้านคนไฮโซปลูกเอ้าปีนเพื่อ <laughs> ปีนแล้วปิดประตูพร้อม เอ้าน้องทำโปเกบอลให้ครับนะสเฟียสเฟียเรียกโปเกบอลต้องนานมีผ้าด้วยทำผ้าไว้เผื่อ เราจะได้เอาไปซ่อมชุดครับ มาเดี๋ยวเรามาสร้างต้นไม้กันดีกว่าเอามอนสเตอร่าเลย เดี๋ยวนะเอามอนสเตอร่า House Plants โอ้บ้านเราดูมีชีวิตชีวาขึ้นเลยนะแค่เห็นแบบแปลนก็รู้สึกสดชื่น เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเอ่อบ่อน้ำพุร้อนให้เขาด้วยนะครับเด็กๆจะได้มีที่แช่น้ำกันสบายๆนะเพื่อนๆ โอ้เหนื่อย <laughs> บ่อน้ำพุร้อนนี่ต้องการหินนะเยอะเลยแล้วก็จานพอเดียมด้วยนะครับใช่เปล่าวะอ่ะลองดูดิ พร้อมอย่าง อ่านี่ไง เสร็จละวางไว้ข้างล่างเหรอ อืมแถวนี้มันไม่ค่อยสวยเว้ย วางตรงไหนดีครับ ผมได้ที่แล้วเพื่อนๆมาวางด้านบนแล้วกันน้องๆจะได้ชมวิวแล้วก็ผมต้องรื้อนะ ต้องรื้อหลังคานะดูจากแววแล้วเดี๋ยวสร้างก่อนแล้วกันค่อยว่ากันมา มีเด็กๆมาช่วยด้วยป่ะ เอาเด็กๆกำลังมาครับสี่คนครับ นี่มาลุมสร้างกันแป๊บเดียวจะเสร็จอยู่แล้ว สี่วิครับ สาม สอง หนึ่ง เป็นไง สบายเลยดิเรา นะ มาช่วยกันสร้างไง เอาเสร็จแล้วเหรอ เอาแช่เสร็จไวจังเลย งั้นหาคนมาแช่ต่อดีกว่าครับ เราเราลองดูดิ เอาเราไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> อันนี้เอาไว้สำหรับแช่น้องๆอย่างเดียวแน่ๆเลยอ่ะ มาอย่างนั้นนายมาเลยเพื่อน น้องตุ่นนะ นี่เป็นไงชีวิตที่นี่ดีไหม โอ้ สบายจังเลยพ่อ <laughs> ป๊าป๊า มาเดี๋ยวเคลียร์ เคลียร์แถวนี้ให้นะ จะได้โล่งๆค่อยๆเคลียร์ไปครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นที่อาบน้ำบ่อออนเซ็นแล้วก็มีที่ทำงานด้วยนะ ด้านบนนี้นะครับเพื่อนๆ ค่อยๆรื้อไป เรียบร้อย เป็นไงสวยไหม มีบันไดขึ้นสองฝั่งนะ ขึ้นไปที่ทำงานแล้วก็ขึ้นไปออนเซ็น มาเดี๋ยวไปตรวจความเรียบร้อยก่อนนะครับ น้องๆจุดไฟให้แล้วนะ เป็นไง ทำงานดีมากเลยนะลูก เออ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนๆมาช่วยงานเพิ่มดีกว่าครับ จะได้ไม่เหนื่อยกันไปน้องหมา werewolf ครับ นะ หมาป่ากูอยู่ไหนครับ werewolf <laughs> Where is my wolf Let's go ไปเดี๋ยวเราไปหาจุดฟาร์มแร่ด้วยนะครับ เพราะว่าผมต้องการแร่ทองแดงครับเพื่อนๆ แถวนี้น่าจะมีแร่ทองแดงนะ ดูจากแววแล้ว เฮ้ยเพื่อนๆผมเห็นโปเกมอนว่ะเฮ้ยน่ารักว่ะ ธาตุไฟฟ้าชัวร์เลยครับ แบบนี้ต้องจับครับเพื่อนๆ น่ารักขนาดนี้แล้วก็ เอาหนู ว้าว เดี๋ยวนะ วิ่งเร็วไปปะ <laughs> มันวิ่งเร็วไป อือหือพุ่งไม่ชน พุ่งไม่โดนเลยโธ่ลงเถอะแบบนี้ มา เดี๋ยวจัดธนูดีกว่าครับ โดนชัวร์มาเลยลูก อืมมาอยู่ด้วยกันมา ค่อยๆยิง ค่อยๆยิง เดี๋ยวเก็บหมาป่าก่อนครับ เดี๋ยวน้องตายครับ ค่อยๆยิงไป อืม แค่เราก็พอแล้ว ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสาม ได้ไหม ได้แหละแบบเนี้ย แปดสิบแปด โอเค Welcome เมื่อกี้ผมเห็นมีสะพานด้วยครับเพื่อนๆ นะ น่าจะเป็นซ่องโจรน่ะ เนี่ย ดูดิ ตรงข้ามมีคนจุดไฟด้วยครับ เดี๋ยวต้องไปสืบซะหน่อยว่าแถวนั้นมีอะไรหรือเปล่า มันตั้งบังเกอร์ไว้เต็มเลยครับทุกคน มันต้องมีการรบกันอย่างดุเดือดชัวร์ๆ เฮ้ย เฮ้ย มีกรงว่ะ ด้านหน้า เอามีทหารเฝ้ายามด้วยหนึ่ง น่าจะเป็นโจรนะ โจร โจร โจรเฝ้ายามอ่ะ นี่มาแล้ว มัน มันชักปืนแล้ว อืมจัดดิครับ รออะไรล่ะ มาดิ ไป ไปด้านหลัง ไปด้านหลัง น้องตีท้ายครัว ตีท้ายครัว เป็นไง พุ่งแรงไหมครับ พุ่งแรงครับผม เรา มันคนมา ไฟแรงครับ ไอ้หนู โอ้ย โดนยิง ลงก่อน ไม่ถนัด มา เดี๋ยวผมเล็งหัว headshot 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 แตก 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 ไม่โดน อื้อหือ เรียบร้อย กูไม่ได้ยิงเลย หมาจัดหมด <laughs> อื้อหือ ต้นไม้บัง <laughs> ไม่มีประโยชน์ อืม ขอบคุณมากน้องหมา ที่จริงหมาไม่ต้องมีผมก็ได้นะครับ <laughs> เขาก็อยู่ได้ครับ น้องตูดบอกว่าไม่ต้องปล่อยผมหรอก ผมยอมอยู่นี้ต่อแล้วกัน ถ้าฝีมือแค่นี้แล้วก็นะ ยอมอยู่ในกรงต่อดีกว่า <laughs> เลี้ยงไปก็ไร้อนาคต ไป น้องหมาเหมือนนี่เลยลูก ไปเดี๋ยวเราไปประจนภัยกันต่อครับ แถวนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะเพื่อนๆ มีแต่ซ่องโจรอย่างเดียว ซ้ายมือนี้น่าจะเป็นเอ่อที่พักเมื่อกี้ที่เราแวะไปนะครับ เป็นเหมือนที่พักคนงานหรืออะไรสักอย่างครับเพื่อนๆ ขวามือนี่ มีเหวแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ก้อนอะไรตรงนั้นวะ เฮ้ยแร่เปล่าเฮ้ยแร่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 ทองแดงที่เราตามหา รีบเลยไปมันอยู่แถวไหนวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยธาตุไฟว่ะเท่ว่ะต้องเอาว่ะต้องจัดว่ะ ไปแล้วมัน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 วิ่งไปแล้วครับเพื่อนๆผมตามครับบอกเลยว่าอยากได้ครับตัวเนี้ยห้ามฆ่านะน้องหมา <laughs> น้องหมาห้ามฆ่านะครับ แล้วมันทำอะไรอยู่มันน่าจะเลียหินอยู่นะนี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์จับยังไงวะหนึ่งเปอร์เซ็นต์จัดก่อนเลยแล้วกันมาช่วยกันช่วยกันจัดหน่อยมันไม่สะดุ้งสะเทือนเลยครับ มันน่าจะมองช้างอยู่ครับเพื่อนๆเอาเอาเอาไม่สนใจงั้นก็ตายดิเอากลับมาแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ สิบห้า เก็บเก็บหมาก่อน <laughs> เดี๋ยวหมาคิวสามสิบสี่ มา มาเลยขอร้องหกสิบห้า ร้อย เชดโดโคตรเท่ตัวอะไรไม่รู้แต่เท่มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับช้างช่วยดึงความสนใจให้ อันนี้อะไรอ่ะต้นไม้เหรอ อุ้ยผลไม้ปีศาจว่ะเก็บเก็บเก็บเอาไปอัพน้องได้ครับน้องจะได้มี skill โหดๆเราลองจับช้างกันดูไหมเพื่อนๆนะเผื่อเราจะจับช้างได้ครับ มาขี่ก่อนเดี๋ยวเราปาโปเกบอลแล้วเราก็วิ่งหนีเลยโอเคป่ะ <laughs> แบบว่า วิธีแบบสุ่มโจรน่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ว่ะจะติดไหมลองดูดิ เปอร์เซ็นต์น้อยขนาดนี้แต่ว่าเรามากระดวงครับเพื่อนๆ นะได้แน่นอนเอาเดี๋ยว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 มันหันว่ามันหันได้แล้วอึเอาติดว่ะติดว่ะเฮ้ย ศูนย์จุดศูนย์แปด ติดว่ะเป็นไปได้ว่ะหลุดว่ะ <laughs> ลาก่อน <laughs> ไปแล้วกูด้านบนมีลิงอยู่แล้วก็ เหมือนมีก้อนอะไรอยู่ ด้านบนไหมครับเพื่อนๆเฮ้ยก้อนอะไรอ่ะ ไข่เหรอ เฮ้ยไข่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยไข่ใหญ่ด้วย Large Dark Egg เอาแล้วได้ตัวเทพแล้วครับหนักด้วยประเด็นเมื่อกี้ผมเคลียร์ของไปแล้วนะครับนิดหน่อย มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับแร่ว้าว เฮ้ย
Wow.
โอ้โหนี่มันจุด จุดโคตรแร่จุดโคตรแร่ครับเพื่อนๆ ต้อง mark ไว้แบบนี้ อ่าเรา mark ไว้นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับเผื่อใครอยากมาเอานะทุกคน โอ้โคตรเจ๋งอ่ะพระอาทิตย์ตกอย่างสวยครับ ถามคำเดียวครับ กลับบ้านยังไงครับไปเดี๋ยวเราวิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะมี โปเกมอนไฟฟ้าครับน้องเม่นเมื่อกี้ผมจับไปแล้วน้องเม่นแอบจับไปแล้วครับเรียบร้อย เออกลับยังไงวะเดี๋ยวดูแมปใหม่แป๊บนึง เราต้องออกเดี๋ยวนะเราต้องออกขวาหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยวิ่งไปไหนวะเราเอ๊ะ ข้างหน้านั่น ข้างหน้านั้นมีซ่องโจรครับ เฮ้ยผมเห็นควันนะนี่ไง สุ่มโจรจริงๆด้วยอ่ะ เรียบร้อย มันต้องจับตัวอะไรไว้แน่มีเสียงหัวเราะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอารอบโจมตีว่ะแบบนี้แบบนี้ก็สวยดีครับสวยดีครับมาดิลงเลยครับรออะไรล่ะธนูพร้อมใจพร้อม มาเดี๋ยวผมโชว์ฝีมือ headshot headshot แตกแตกดังปัก แตกเรียบร้อยแตกหนึ่งตัวที่สองครับ โชว์ความแม่นเขาให้เข้าที่ตาขวาครับผมมองไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปช่วยน้องกัน เอ้ย headshot โอ้ยแม่นเกินไปแล้วแม่นกระจับวางแหมเรียบร้อยขอขออีกดอกขออีกดอกเดียวขออีกสักดอกอืมเพิ่มมาสักดอกหนึ่ง <laughs> ฮีโร่มาช่วยแล้วทุกคนเอ้ย มันมันกำลังยิง ยิงตัวอะไรอยู่วะ อืมแตกเป็นไงล่ะโคตรแม่นนะบอกเลยไหนดูดิเอ้าน้องเม่นน้องเม่นจะตายแล้วเก็บเรียบร้อยนายปลอดภัยแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วงเอาหลุดออกมาอีกเดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูตายหรอกเลือดจะหมดอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเม่นเม่นเม่นจะตายแล้วครับเก็บก่อนโอเค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยลูกมามาอยู่ด้วยกัน มาไหมอืมแตกเรียบร้อย มาแล้วโอเค มาจัดโจรตัวสุดท้ายก่อนครับอืมเอาอ่าเรียบร้อยครับหัวแตกดิบอกเลยอืมหัวแตกอืมแม่นมากแม่นมากแต่เบามาก <laughs> ยิงกว่าจะตายอย่างเปลือง มาลูกออกมา เป็นไงบ้างอะคือหน้าตาเศร้าส้อยนะเราดูหน้าดิหน้านิ้วคิ้วขมวดเชียว มา เครียดใช่ไหมที่ต้องมาอยู่ด้วยกันนะ <laughs> กูบอกว่าใช่ครับ เฮ้ยเพื่อนๆ ผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ะ แม่งท่าเดินแม่งโคตรน่ากลัว <laughs> อีกาหรือเปล่าวะ แม่งอีกาหรือเพนกวินวะ เดี๋ยวสังเกตก่อนตาแดงด้วยว่ะ มันมันตาแดงๆนะเพื่อนๆ เอาเลยนะ มันมันสงสัยแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดเกิดการปะทะไงครับผมปะทะอ่ะเออมา เออเฮ้ยเลือดมันเป็นสีม่วงว่ะ เลือดสีม่วงว่ะ เอาไม่ใช่ <laughs> อ้วก <laughs> อ้วกมอนเราอ้วกมอนเราสีม่วง เอาหายไปแล้ว หายไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหายตัวได้ เชดโดโคตรน่ากลัว จับดิครับ รอแล้วนะ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เหรอ ได้ไหม หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด อืม มาไหม หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาแล้ว เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย เชดโด โชคโคตรดีอ่ะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จับได้ว่ะ เมื่อคืนผมจับน้อง เอ้า เดี๋ยวนะ มาพอดีเลย มาพอดีเลยได้โชว์อิทธิฤทธิ์น้องอีกาดำครับ เมื่อวานนี้จับมา นี่ เป็นไง ไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งเร็วด้วยอ่ะ วิ่งไปตัดไม้ไง เดี๋ยวนะ มันมาแล้วไปตัดไม้อะไรก่อน โอ้เวลห้าว่ะรอบนี้ อืมแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ดู ดูดูดู ทหารเราครับ เหล่าทหารกล้า เป็นไงอีกาไปจัดมาแล้วเรียบร้อย แสดงว่าน้องหายตัวเข้าไปตลบหลังมัน เอาฝั่งนี้ก็มีว่ะ แต่ว่าไม่รอดแล้วครับ นะ โดนเราลุมกระทืบเรียบร้อย ตายหมด มาเดี๋ยวผมสร้างโต๊ะทำงานใหม่ดีกว่าครับเพื่อนๆ เราจะได้คราฟของได้มากขึ้นครับ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานแบบพรีเมียมนะ High Quality Workbench โอเค แล้วก็ให้ตัวที่เราจับมาเมื่อวานนี่ เท่ป่ะ มาช่วยสร้างได้ด้วยอ่ะ
Wow.
เอาจริง คือน้อง คือน้องหล่อมากครับ ผม love ๆเลย เก่งมากลูก ลูกโคตรเก่งเลย I love you เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องสร้างโต๊ะทำงานใหม่ให้เราเรียบร้อยแล้ว เสร็จเลย นี่ สร้างของได้เพิ่ม อ่า เราสร้างชุดหนังได้ด้วยครับ ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันดีกว่า รอบนี้เราจะหล่อขึ้นครับ เพราะว่าเรามีชุดหนัง ทนทานและบึกบึน เอ้า ลูกรักเรามันทำอะไรวะน่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ น้องติดบั๊กป่ะน่ะ ดูสิ เอ้า สั่นอย่าเลย <laughs> เดี๋ยว ไปช่วยมันก่อน ลูกรัก เป็นไรลูก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้หนูตัดไม้แล้วตอนนี้คือติดบั๊ก โอ้โห อ๋อ เดินไม่ได้ครับ ติดไม้ครับ งั้นต้องเก็บให้น้องก่อน อ่ะ เรียบร้อย เป็นไงลูกเหนื่อยไหม เออ เป็ดน้อยนี่คือโคตรขยันเลยครับเพื่อนๆ ใครอยากได้เป็ดนี้แนะนำเลยนะ เป็นตัวที่แจ่มมาก ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปไล่จับโปเกมอนต่อนะเพื่อนๆ เราจะได้มีตัวมาช่วยน้อนครับ น้อนจะได้ทำงานไม่หนักมากจนเกินไป อันนี้ไม่ต้องอัปเกรดแล้ว ผมเพิ่งอัพไป มา เลือกหมาก่อน ขี่หมา ไป พร้อมลุย เจอน้องช้างอีกแล้ว ช้างนี่มีทั่วแมปเลยนะครับเพื่อนๆ แต่เลเวลเขา เฮ้ย เลือด เดี๋ยวนะ ศูนย์จุดสี่ ลองดิ เฮ้ย ติดว่ะ ศูนย์จุดสี่ ติดว่ะเพื่อนๆ เอาแล้ว เฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะ อุ้ย เกือบเกือบ อืม ตายแล้ว มันรู้ตัวแล้วครับ สงสัยต้องรีบวิ่ง วิ่งหนีก่อนครับ แล้วค่อยกลับไปใหม่ เลือดเขาเหลือนิดเดียวเลยครับ ไม่รู้ไปโดนอะไรมา โอกาสดีครับแบบนี้ ไม่ได้เจอบ่อยๆครับ เลือดเขาจะเหลือแค่เนี้ย มัน มันอาจจะจับได้ก็ได้ครับ เป็นไปได้ครับ เดี๋ยวผมใช้เป็นโปเกมอนสีเขียวนะครับเพื่อนๆ น่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นครับ น้อง น้องจะซัดแล้วไหม ไม่ใช่ป่ะ เราต้องไปปาด้านหลังนะครับ เพื่อ เพื่อเพิ่มโอกาสการจับได้ครับทุกคน ดูซิว่าเราจะจับ จับน้องได้ไหม อุ้ย ชิบหาย ศูนย์จุดหนึ่ง เฮ้ย ปาตอน ศูนย์จุดหนึ่ง ได้เหรอ สอง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เชโด ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมจับได้ เฮ้ย เฮ้ย ฝันไปปะวะ เฮ้ ตกใจครับเมื่อกี้ มันเป็นไปได้ยังไงวะ ทำไมเราเป็นโชคดีจังวะวันนี้ มันเหลือเชื่ออย่างนั้น ตัวนี้ก็อาจจะจับได้ชิเลต ตัวที่ อืมฆ่าเราคราวที่แล้วครับ มาซัดเลย ต้องให้น้องอ่อนแรงก่อน อืม ตอนนี้เราเก่งขึ้นแล้วครับ เพราะว่าหมาเราเวลเยอะแล้ว อืม ได้นะ ผมว่า ผมว่าผมจับเขาได้ชัวร์เลย หมา ตี ไม่รู้อะเซนส์มันบอกอะวันนี้ผมมี มีดวงครับ มีดวง อืม ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ยังจับมาแล้ว แล้วตัวนี้จะจับไม่ได้ ได้ยังไง ได้ยังไง เลเวลสิบเอ็ดเองครับ เอ้ย ตี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไฟลุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมโดนไฟคอกครับ เอื้อ อ่าสวดศพสุสลาธรรมา <laughs> นี่เป็นเหตุแห่งความมั่นใจเกินไป เอ้าทำอะไรอ่ะน้องหมา เอ้าหมาฆ่าบอสตายบอส first kill <laughs> ไปเดี๋ยวเรากลับไปเอาของกันก่อนครับ ไม่มีของเลย ไปตายอยู่ที่นู่นของก็ไปกองอ้อยอยู่แถวนู้น ไปเดี๋ยวรีบกลับไปไม่รู้ว่าจะ drop อะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้น้องหมาได้จัดการบอสไปที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเอ้า บอสเกิดใหม่แล้วว่ะเดี๋ยวเก็บของก่อน ผมว่าตัวนี้เราอาจจะจับได้นะเพื่อนๆเพราะเมื่อกี้ผมแค่พลาดไปเพราะว่าโดนไฟคอกตายครับ หมาเราก็เก่งใช้ได้ยิงเลย ปาบปาบปาบเป็นไงลดลดไปหน่อยนึงลดไปหน่อยนึงเอาลงก่อนผมต้องลงหมาแล้วก็นี่จัดการเล็งแล้วก็ให้หมาลุม เต็มเต็มมามาเจอของดีหน่อยช้างช้างมาแล้ววู้เออแตกกระจุยเดี๋ยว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 ช้างอย่าเพิ่งฆ่านะครับช้างปาบอุ้ยเกือบหมดหลอดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บช้างก่อนโอ้โหโหดเกิน มาได้เวลาจับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วแหละ หกสิบเจ็ดอุ้ยเดี๋ยวหลุดอืมซ้ำ สามสิบเอ็ด มามาอยู่ด้วยกัน หกสิบสองซ้ำนี่ครับรออะไรล่ะ ไม่ให้ไปไหนหรอกนะ ไม่ได้ไม่กลับไม่ได้ไม่กลับครับหกสิบสอง เก้าเก้าร้อย เรียบร้อยวู้ สุดยอด ตอนนี้ทีมเราโคตรเจ๋งอ่ะ มีมีโปเกมอนโคตรเก่งไปเดี๋ยวกลับไปดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างมาเดี๋ยวผมจะมาปาน้องอัมชินเลตให้ดูนะครับทุกคนนี่ เป็นไง โอ้น่ารักอ่ะรูปท้องรูปท้องเออเค็มเค็มเค็ม <laughs> วิน่ารักมากเลยขอขออีกทีนึงได้ไหมน้องมาให้รูปท้องอีกทีนึงครับ เป็นไงน้องยิ้มตลอดเวลาเลยว่ะดูหน้าดิ หน้าน้องยิ้มตลอดเลยครับโอ้โหฟินไหมลูก I love you นะลูกนะ แล้วก็ช้างด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูช้าง มานี่ลูกมามาโชว์ตัวหน่อยโอ้โห นี่มันเรียกว่าช้างใหญ่บิ๊กบึ้มนะช้างใหญ่บิ๊กบึ้มครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับมันแน่